สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ EP นี้นะคะป้าหมูจะมาพาสร้าง Scoby จากเชอร์รี่ไทยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆจะต้องเตรียมโหลหรือเตรียมแก้วที่จะใช้หมักนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้เชอร์รี่ไทยนะคะ ประมาณ60กรัมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหั่นลงไปในแก้วในโหลเลยนะคะ ใส่เข้าไปได้ ทั้งเนื้อทั้งเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซีเรียสนะ หั่นครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะป้าหมูก็หั่นเชอรี่ใส่โหลที่เราจะหมัก ใส่แก้วที่เราจะหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะ ในการหมักนะคะเพื่อนๆ การสร้าง Scoby นะคะ สูตรก็คือ3ต่อ1ต่อ10นะคะ ผลไม้3ส่วนนะคะ น้ำตาล1ส่วน น้ำ10ส่วนนะคะเพื่อนๆ เราใส่ เชอรี่ไทยไปประมาณ 50-60 กรัมนะ วันนี้ป้าหมูก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงไป2ช้อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเติมลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปนะคะ นี่นะคะพอเพื่อนๆเติมน้ำลงไปนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ไม่ต้องละลายหมดก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเองนะ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆนะคะที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถที่จะหาหัวเชื้อหรือ F1 ได้นะคะ ป้าหมูก็จะให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าขึ้นมาถึงระดับนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมขึ้นมาจนถึงเกือบคอขวดนะ แต่ว่าวันนี้นะคะป้าหมูจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนที่ มีหัวเชื้อหรือ F1 นะคะป้าหมูก็จะให้เติม F1 ลงไปนะคะ นี่นะคะ F1 ที่เราหมักเอาไว้นะคะ เราจะเติมลงไป ในการสร้าง Scoby ของเรานะ ป้าหมูก็จะใช้1เป๊กนะคะในการเติมนะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งชั่งตวงนะคะ นี่นะคะป้าหมูใช้แก้วเป๊ก1แก้วเทลงไปเลย นี่นะคะ ใน F1 ของเรานะคะ จะมีกรดนะคะ แล้วก็ไปเจอความเป็นด่างนะคะของเชอรี่นะคะ เขาก็จะป้องกันการเกิดราได้ในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ การสร้าง scopy แบบนี้นะคะ โดยการเติมน้ำตั้งต้นหรือ F1 นะคะ จะช่วยป้องกันราได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มี F1 หรือน้ำตั้งต้นใดๆเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวได้ไหม ก็คือเติมขึ้นมาในถึงระดับที่ป้าหมูบอกนะ คือเว้นจากปากขวดลงมาประมาณ 2 นิ้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าไม่เติม F1 เลย ไม่เติมน้ำตั้งต้นเลย เติมแต่น้ำเปล่าไปนะคะ ก็ใช้เวลาการสร้าง scopy ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะคะ เพื่อนๆถึงจะเห็น scopy เกิดนะ แต่ก็เสี่ยงที่จะเกิดราได้นะคะเพื่อนๆ ในกรณีที่ป้าหมูสร้าง scopy จากเชอรี่นะคะ และเติมน้ำตั้งต้นเพิ่มเข้าไป 1 เป๊ก เราจะช่วยลดเวลาในการสร้าง scopy ได้ทำให้สร้าง scopy ได้ไวขึ้นนะคะ อาจจะประมาณ 4-5 วันแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็น scopy เกิดใหม่แล้วนะคะ ใครมีน้ำตั้งต้นหรือ F1 นะคะ ก็เทลงไปแบบที่ป้าหมูทำเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเท F1 เพียวๆเลยได้ไหม โดยที่ไม่ใส่น้ำเปล่าก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะเปลืองโดยใช่เหตุนะคะ ป้าหมูเติม F1 ไปแก้วเดียว เป๊กเดียวนะคะ ก็สร้าง scopy ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้าไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ 4-5 วัน ป้าหมูจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ การสร้าง scopy จากเชอรี่ไทยนะคะ ป้าหมูก็หมักมาได้ 1 สัปดาห์เต็มๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูอัปเดตวันนี้เป็นวันที่ 8 นะคะ เป็นเช้าวันที่ 8 ในการหมักนะคะ ในการหมัก เป็นเช้าวันที่ 8 ในการสร้าง scopy จากเชอรี่ไทยนะคะ ก็คือผ่านไป 7 คืนแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ น้องเรียบร้อยมากนะคะ ป้าหมูใช้ F1 จุ่นนะคะ ในการช่วยสร้าง scopy นะคะ น้องก็จะเรียบร้อยนิ่งไม่มีฟอง ไม่มีปฏิกิริยาดุเดือดมากเกินไปนะคะ ป้าหมูใช้ F1 เป็น F1 จุ่นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ผ่านไป 1 สัปดาห์นะคะ จะมี scopy บางๆนะคะ หน้านวลเนียนนะคะ scopy บางๆเกิดขึ้น เห็นไหมคะ น้ำก็จะไม่ดุเดือดฟองฟอดนะคะ เพราะว่าเราใช้ F1 เป็นจุ่นนะคะ ก็จะเรียบร้อยพอสมควรนะคะ แต่ว่าในการสร้าง Scoby นะคะ ก็ใช้สูตร3ต่อ1ต่อ10นะคะ ก็ยังต้องใช้น้ำตาลแดงในการช่วยสร้างอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าหมูใช้ F1 จุ่นมาช่วยนะคะ เขาก็จะได้ ลดขั้นตอนในการสร้าง Scoby นะคะ ให้เร็วขึ้น จากเดิมที่เพื่อนๆ สร้าง Scoby ในสูตร3ต่อ1ต่อ10 ต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะคะ ถึงจะมีปฏิกิริยาเกิด Scoby เป็นแผ่นฟิล์มบางๆขึ้นนะคะ แต่ป้าหมูพาเพื่อนๆมาทางลัดนะคะ ก็จะทำให้ร่นระยะเวลาในการสร้าง Scoby ได้สั้นลงนะคะ เหลือเพียง 1 สัปดาห์ขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆอยู่ห่างไกลนะคะ หรือต่างแดนนะคะ ไม่สามารถจะหาน้ำตั้งต้น F1 หรือหัวเชื้อได้นะคะ ก็สามารถทักทายหลังไมค์ป้าหมูมาได้เลยนะ จะให้คำปรึกษานะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเสียทองนะคะ ป้าหมูให้คำปรึกษาฟรีนะคะ สอนฟรีนะคะเพื่อนๆ สามารถทักป้าหมูมาได้หลังไมค์เลยนะคะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะคะ ป้าหมูมีสมาชิก FC นะคะ ที่อยู่ต่างแดนหลายท่านมากๆนะคะ ก็ทักเข้ามาหาป้าหมูนะ ป้าหมูก็ให้คำแนะนำนะคะว่าประเทศที่ท่านอยู่นั้นนะคะ มีผลไม้ชนิดใดนะคะ แล้วทำอย่างไรถึงจะสามารถสร้าง Scoby ได้โดยที่ไม่มีน้ำตั้งต้น ป้าหมูก็จะได้แนะนำให้ถูกต้องนะคะ เป็นรายบุคคลไปนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเสียเงินเสียทองอะไรให้ป้าหมูนะคะ ป้าหมูสอนให้ฟรีค่ะ ผ่านมา1สัปดาห์นะคะ ป้าหมูก็อัปเดตการสร้าง Scoby ให้ตามสัญญานะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะให้ดูหน้าตาของน้อง Scoby นะคะ ว่าจะนวลเนียนแค่ไหนนะ นี่นะคะเห็นไหมคะ น้องก็จะหน้าเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆอย่าขยับโหลบ่อยนะคะป้าหมูก็จะตั้งเขาไว้นิ่งๆนะคะ ไม่ไปรบกวนเขามากนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูได้นะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากสวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC ชาวลาวชาวกัมพูชานะคะ แล้วก็เพื่อนชาวไทยที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะ เพื่อนชาวไทยที่อยู่ในประเทศนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จังหวัดไหนค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ